ไปดิขึ้นเงาเล่าหวาดนี่ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำหน่อย เออถ้าสุดนี่พอละ ถ้าสุดแล้วนะถ้าทำทำตึงแล้วนะ เจ้าเป่าแล้วปอเอาแล้วปอ
ตีหมุนมาดิตีหมุนมาดิ
ไอ้ฮะโอ้ยบอก เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปกันเดี๋ยว
ใจกระแสกระแส
เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปกันให้เอาต้นเอาเร็วเดี๋ยวนี้อย่างไหนนี่นี่ บ่เฮ้ย ยังไงนี่ ป่าบ้าอะเดี๋ยว คลิปมั่วหมดเดี๋ยวนี้กำลังกำโทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่เอาเอาซุกเอาซุกเข้าไปกัน
หายวันเนี่ย
เปิดเปิด เปิดหน้าหลอกหน่อย
หายวันเนี่ย
ฮะ เอาแดมมาโอ้ย บ่เฮ้ย
หมุนนี่
เอา
หมุนหมุนมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวออกเดี๋ยวนี่เนี่ย
ไอ้บ้าไอ้บ้าฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้กับไอ้ตั้งกันไว้
เออเอา
กันไว้ตั้งกันไว้ตั้งกันไว้
เอาครับ มือมือหมุนหลุดนะครับ
ตั้งกันไว้
เอาครับมือหมุนหลุดแล้ว
ไอ้ไอ้มันหวันเดินมาเดินมาเดินมา ค่อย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 บดีย้อนนี่นะ
เอา เอา
นี่แล้วเนี่ย เอาสวิงไหมสวิงสวิง
ฮะ ฮะสวิงเอาสวิงเอา
บ้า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 
เต้นเต้นเอาเต้นจับ
มามามา
เอาโอ้ ไม่เคยพลาดนะครับ
เอาไว้หาปอเลย
แม่เออ
ที่ไปปักนะเอา
คือ
มือหมุนจะก็ฮักอ่ะ
ฮะ สับระเบิดจริงๆครับ
มือหมุนแล้ว
ซัดแต่ซับว่าครับ
มือหมุนแล้ว
ไอ้ ไอ้ว่าแล้วมันต้องเป็นป่าบ้าไอ้พวกนี้นะ เอาแล้วไอ้นั้นไปไหน
จะใส่เขาเลยกับอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวไปเปลี่ยน นี่เขาเดี๋ยวพอละ เดี๋ยวพอละดูว่า โอ้โหหักเลยครับ
เนี่ย
ชิบหายครับงานนี้ชิบหายครับ งานนี้ชิบหายครับ
ยังไงหมุน